ครับ สวัสดีครับ เสน่ห์มาแล้ว มื้อนี้บรรยากาศดีพี่น้องฝนบ่ตกพี่น้องมื้อนี้ ก็เลยเข้ามามาหาสมุนไพร มาหาเบิ่งเห็ดพร้อมบ่มีเห็ดพี่น้อง ก็เลยเห็นสมุนไพรก็ขุดเอาสมุนไพรซะก่อนพี่น้อง เห็นสมุนไพรตัวนี้มันหยังตาเสน่ห์เจ้าคือพามาเบิ่งดุแท้ มาเบิ่งน้ำกันพี่น้องว่าตัวนี้สมุนไพรหยังพี่น้อง ครับผมนี่คือสมุนไพรปอเต่าไห่ คือดู่ทุ่งแฝดดู่ทุ่งอะไรพี่น้อง เบิ่งนี่ดับเด้อเบิ่งใบเพิ่น ลักษณะแบบเดียวกันเลยพี่น้องกับดู่ทุ่ง ลักษณะเดียวกันใบคือกันพี่น้องคล้ายๆกัน นี่แต่ว่าใบดู่ทุ่งมันสีแหลมแบบนี้พี่น้อง ใบดู่ทุ่งสีแหลมม้นแบบนี้ละสวยแบบนี้ ใบดู่ทุ่งสีแหลมนี่นี่ มันสีแหลมนี่แหละพี่น้องนี่นี่นี่ ใส่แทนกันได้บ่ครับผมครับผมได้แทนกันได้ครับผม สรรพคุณแบบเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ ดู่ทุ่งกับ ปอเต่าไห่หัวคล้ายๆกันพี่น้อง สรรพคุณแบบเดียวกันพี่น้อง ที่ชั้นท้ายตามหาหั่นแหละพี่น้อง เอาไปเฮ็ดหยังตาเสน่ห์ เอาไปบำรุงร่างกายท่านชาย หรือเอาไปเพิ่มขนาดท่านชายเด้อพี่น้องเด้อ แม่นไผอยากหูจักหลังเข้ามาเบิ่งพี่น้องเดี๋ยวผมขุดก่อนพี่น้อง ว่าหัวมันสิใหญ่เท่าใดเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ ขุดเลยพี่น้อง ขุดง่ายอยู่ดอกพี่น้องงามนี่ ดินมันอ่อนพี่น้องนะ ดินอ่อน หัวน่าที่บ่ใหญ่ปานใดตัวนี้พี่น้อง ดินอ่อนพี่น้อง เดี๋ยวเอาง่ายพี่น้องนี่ ว่าแล้วก็ได้แหละพี่น้อง นี่ครับผม ปอเต่าให้หรือดู่ทุ่งแฝดดู่ทุ่ง เอาไว้บำรุงร่างกายท่านชาย ไว้เพิ่มขนาดท่านชายพี่น้อง ว่าแล้วก็เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งอีกตัวนึงพี่น้อง ผม ว่าแล้วก็มาเบิ่งเลยพี่น้องนี่ ได้มาแล้วปานหัวโสมบ่พี่น้อง คล้ายๆสูบเนาะพี่น้องเนาะหัวเพิ่นเนาะ เอาไว้บำรุงร่างกายท่านชายได้พี่น้อง เอาไปต้มกินได้บ่ตาเสน่ห์ได้ครับผม เอาไปต้มกิน แต่อย่าใส่หลายเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปเข้ากับยาตัวอื่นเช่นโดบุรุลมหมวย หากอบเชย หรือหากตำลึงหรือหากประขม เอาไปบำรุงร่างกายได้คือกันพี่น้องมัน ดู่ทุ่งนี่ปอเต้าไห้นี่ เพิ่นสิไปขยายเส้นเลือดให้ยายหลอดเลือดลดไขมัน แล้วก็ไปขยายตรงนั้นพร้อมพี่น้อง ดู่ทุ่งหรือปอเต่าให้แฝดกันพี่น้องใส่แทนกันได้ สรรพคุณแบบเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ แต่ใบต่างกัน หัวต่างกันนิดนึงพี่น้อง อันนี้คล้ายๆหัวแครอท แต่ดู่ทุ่งมันสิสวยมันสิยาวลงไปพี่น้อง แต่หาบ่อยากมีนี่แหละพี่น้องมันจะเบิดดู่ทุ่งก็ได้ ท่านชายตามหาดู่ทุ่งมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ว่าเป็นแนวใดดู่ทุ่ง บำรุงร่างกาย เอาไปขยายมังกรท่าน มังกรท่านสิพองคืนมาพี่น้อง วิธีเฮ็ดท่านกลับไปศึกษาเบิ่งพี่น้องว่าเฮ็ดแนวใดขั้นตอนเฮ็ดแนวใดเมื่อท่านจะเอาไปตากแห้ง เอาไปบด หรือท่านเอามาหมักกับน้ำน้ำมันนวดตัวเด้อพี่น้องเด้อ หรือท่านจะเอาไปใส่กับน้ำซาวข้าวก็ได้ ใส่กับน้ำมันนวดตัวประมาณจักมือตาเสน่ห์อย่างสินวดได้ประมาณสิบห้ามือถึงเดือนนึงพี่น้องเริ่มนวดได้เลยพี่น้องเลย แต่ว่าก่อนที่ท่านจะใส่ท่านก็ควรระวังท่านศึกษาเบิ่งดีๆก่อนพี่น้อง สมุนไพรทุกตัว มันจะมีทั้งคุณและโทษเนาะพี่น้องเนาะ ฉันเพิ่นในใส่หลายบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ บ่เตาให้ให้ดู่ทุ่งนี่ ใส่หลายบ่ได้มันสิเกิดฮ้อนพี่น้อง เกิดฮ้อนคล้ายๆไฟดาดนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าท่านเอาไปผสมกับน้ำมันนวดตัวเอามานวดตัวมาอาจสิบ่ฮ้อนพี่น้อง มันก็อาจสิขยายตัวขึ้นดีเด้อพี่น้องเด้อ เอา ไผฮู้จักแล้วก็เข้ามาเบิ่งพี่น้องแล้วไปศึกษาเบิ่ง ก่อนท่านสิใส่ก็ถามผู้รู้หรือถามคน อยู่ในบ้านท่านหั่นละ ท่านที่เป็นหมอสมุนไพรที่รู้ สรรพคุณสมอสรรพคุณสมุนไพร ว่าใส่ในใดประมาณใด ท่านศึกษาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอาคลิปนี้ก็ขอจบเด้อครับเด้อขอขอบบุญขอบคุณครับผม ขอบคุณครับผม ครับฝากซ่องน้องใหม่นำเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อซ่องบัวหลวงมาแล้วครับผม บ๊ายบายขอบคุณครับ